เอาจริงนะคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคที่มันเกี่ยวกับโรคเรื้อรังเรามักจะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่ายมากๆเลยและถ้าเกิดป่วยเป็นโรคอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะอีกถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าร่างกายของเรามันไม่แข็งแรงอยู่แล้วระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างไม่เต็มที่อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ยกตัวอย่างเช่นคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยคนเป็นมะเร็งส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีโรคแทรกซ้อนครับเราจะมีโรคแทรกซ้อนก็ต่อเมื่อเราให้ยาเคมีซึ่งยาเคมีเนี่ยมันจะไปกดภูมิคุ้มกันของเราครับสาเหตุนี้เองครับทำให้เหมือนกับทหารของเราเนี่ยถูกปลดอาวุธน่ะทีนี้โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็เข้ามาง่ายครับแต่โรคที่มันเข้าง่ายมากที่สุดยิ่งกว่าการเป็นมะเร็งนั่นคือเบาหวานเบาหวานน้ำตาลเกินอันเนี้ยโหหนักมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นเบาหวานเรื้อรังอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางอย่างนะมันจะทวีความรุนแรงหนักยิ่งขึ้นเป็น10เท่าเป็น100เท่าเลยทีเดียวคือเมื่อเทียบกับคนที่วัยเดียวกันอายุไล่เลี่ยกันเนี่ยเป็นโรคกอเกิดขึ้นเขาจะเป็นประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดคนเป็นเบาหวานครับอายุคราวเดียวกันเลยเขาจะเป็นหนักแบบทวีคูณหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้าเห็นภาพชัดเจนนะคนที่เป็นปกติพอเป็นแผลปุ๊บ เขาก็รักษาก็แป๊บเดียวก็หายใช่ไหมแต่คนเป็นเบาหวานจากแผลเล็กๆจากแผลแค่มดกัดเห่อขึ้นมาโอ้โหเกือบต้องตัดขาทิ้งเลยเห็นไหมครับว่ามันมีทวีความรุนแรงมากขึ้นถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าโรคเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากที่ร่างกายของเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดเกินซึ่งระดับน้ำตาลในเลือดที่เกินเนี่ยมันส่งผลทำให้เลือดของเราเนี่ยมันข้นหนืดมากขึ้นทำให้เลือดในร่างกายมันไม่โฟลว์มันไหลเวียนได้อย่างไม่เต็มที่มันเข้าไปเลี้ยงเซลล์ได้อย่างไม่เต็มที่ตัวที่2คือน้ำตาลเหล่านี้มันจะไปกักไปกันครับกันสารอาหารที่ดีเนี่ยเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเซลล์คือเซลล์เนี่ยถ้าเกิดให้มันเลือกระหว่างการกินสารอาหารที่ดีกับการกินน้ำตาลเซลล์มันจะเสพติดการกินน้ำตาลมากกว่าทีนี้พอมันมีตัวเลือกให้เลือกเนี่ยมันก็กินแต่น้ำตาลครับพอมันกินน้ำตาลบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเซลล์ก็อ่อนแอเหมือนคนขาดสารอาหารครับกินแต่ขนมมีข้าวกับขนมเราก็จะชอบกินแต่ขนมกินแต่ขนมกลายเป็นคนขาดสารอาหารซะงั้นเซลล์มันก็แบบนี้แหละครับผมมันมีให้เลือกไงและอย่างที่3นะครับน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเรามันเป็นกรดน้ำตาลพอพูดถึงว่าเป็นกรดน้ำตาลปุ๊บมันมีคุณสมบัติของมันคือมันกัดกินครับความเป็นกรดเนี่ยมันกัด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 อยู่แล้วไปเกาะตรงไหนตรงนั้นก็เสื่อมไวเปรียบเสมือนสนิมในร่างกายของเราครับแล้วคนเป็นเบาหวานเนี่ยโอ้โหน้ำตาลมีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยความเสื่อมไวกว่าปกติแน่นอนครับลองคิดดูสิครับคนรุ่นราวคราวเดียวกันคนหนึ่งไม่เป็นเบาหวานอีกคนหนึ่งเป็นเบาหวานเปรียบเทียบหน้าครับผิวพรรณต่างกันลิบลับเลยนะฮะคนที่เป็นเบาหวานผิวพรรณเขาจะเหี่ยวย่นแก่ไวพูดง่ายๆคือแก่ไวแล้วก็ไม่สดใสดูหมองคล้ำกว่าคนที่ไม่เป็นและอย่างสุดท้ายก็คือน้ำตาลส่วนเกินนี้มันจะไปสะสมกลายเป็นไขมันด้วยส่งผลทำให้ หัวใจทำงานหนักขึ้น ตับทำงานหนักขึ้น ไตทำงานหนักขึ้น เพราะว่ามันจำเป็นต้องพยายามขับล้างส่วนนี้ออกไป ยิ่งเราเป็นเรื้อรัง ยิ่งเราเป็นนาน มีโอกาสเสี่ยงมากๆครับ ที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันเสื่อมไวกว่าปกติ คือถ้าเกิดตามทั่วๆไปเนี่ย เราอาจจะเสื่อมปีหนึ่งประมาณ 10% ปีหนึ่ง 5% อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะจากบทวิจัย แต่ถ้าเกิดคนเป็นเบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยครับ เป็น 1 เท่า บางคนเป็น 5 เท่า บางคนเป็น 10 เท่า บางคนเป็น100 เท่า มันจะเสื่อมเร็วมาก คนเป็นเบาหวานอายุ 20 ปีเนี่ย ร่างกายเขาอาจจะเสื่อมลงไปเหลือเทียบเท่ากับคนอายุ 50 ปีเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโรคเบาหวานถือว่าเป็นโรคที่อันตรายมากๆ หนักหน่วงมากๆเลยนะ เกิดโรคแทรกซ้อนได้ง่ายมาก และถ้าเกิดโรคแทรกซ้อนปุ๊บ มันเป็นแบบหนักมากทวีคูณสุดๆเลย และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าน้ำตาลเนี่ยฆ่าชีวิตมนุษย์ต่อปีมากกว่าคนที่สูบบุหรี่ซะอีกนะ เป็นบทวิจัยที่ผมอึ้งมากๆเลย แต่มันเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆเป็นเบาหวานดูแลให้หายไวๆนะครับ อย่าให้มันอยู่กับเรานาน ไม่งั้นแล้วเราก็จะเกิดความเสี่ยงมากขึ้น และถ้าเกิดปล่อยไว้ต่อไปเรื่อยๆนะ ตับไตหัวใจม้ามปอดมันก็จะเสื่อมหนักขึ้น และยิ่งเสื่อมหนักขึ้น อาจจะส่งผลเป็นบ่อเกิดของโรคมะเร็งหรือเซลล์เนื้อร้ายเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งเซลล์เนื้อร้ายเหล่านี้มันชอบกินน้ำตาลอยู่แล้ว ยิ่งเป็นกรดด้วยนะ ร่างกายเป็นกรดยิ่งชอบเลยโอ้โหมันเบ่งบานสุดๆเลย เพราะฉะนั้นผมถึงยกให้โรคเบาหวานเป็นโรคร้ายที่รุนแรงและอันตรายมากที่สุด บางคนบอกว่าโรคมะเร็งสิ ไม่ครับ โรคมะเร็งถ้าเกิดเรารู้นะ เรารู้จักมะเร็งดีๆนะ โรคมะเร็งไม่ได้น่ากลัวเลย เราสามารถพิชิตมันได้เลย เพราะว่าโรคมะเร็งมันเกิดจากธรรมชาติ แต่ตัวเบาหวานนี่แหละ ที่มันเกิดจากอะไรบางอย่าง เป็นตัวกระตุ้น เป็นปัจจัยในการกระตุ้นทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงเร็วกว่าเดิม พอมันเสื่อมเร็ว การควบคุมกำกับการรักษามันก็จะยุ่งยากยิ่งกว่าเดิมสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานนะ ก็อาจจะดูแลตัวเองได้ครับ ในหลากหลายวิธี ทั้งวิธีแบบทางการแพทย์ ทั้งวิธีการสมุนไพรและทั้งวิธีเรื่องของการควบคุมอาหารรับประทานอาหารการกินกินผักกินผลไม้เยอะๆ มันก็มีโอกาสช่วยได้ ยังไงก็สู้ๆนะครับ เอาละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนน่าจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างหลักเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ